สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกันอีกแล้วนะครับ รายการช่วง stamp นะครับ วันนี้ผมจะพามาชม stamp อีกนะครับ นี่คือ stamp นะครับ ผมจะพามาดูหลากหลายแบบนะครับ